หากคุณคิดว่าเคยเห็นหรือผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ก็อย่าได้มั่นใจไปนัก เพราะดาวโลกสีฟ้าดวงนี้ยังมีอะไรแปลกๆและคาดไม่ถึงอยู่อีกเพียบสำหรับวันนี้แอดก็มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทั้งแปลกและน่าทึ่งมาฝาก จัดไปเต็มๆ1ชุดใหญ่ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก แอดอยากจะรบกวนทุกคน ช่วยกันกด Subscribe ช่อง WTF เรื่องเด็ดรอบโลกด้วยนะครับ ช่วยกันกดทีเถอะนะ ขอร้องละ ลำดับที่ 9 คลื่นยักษ์ที่ไม่สิ้นสุด ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สรรสร้างคลื่นสุดพิเศษ และถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคลื่นที่มีระยะทางยาวไกลที่สุดในโลก เพราะมันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร นี่คือโพโลโลกาคลื่นยักษ์สูง 4 เมตร ที่มีพลังทำลายล้างสูง โดยมันจะพัดเข้าหาปากแม่น้ำแอมะซอนทางฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนคำว่าโพโลโลกาก็มาจากภาษาท้องถิ่น ซึ่งแปลว่าเสียงคำรามอันยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจจะหมายถึงพลังของคลื่นที่สามารถกวาดล้างได้ทุกสิ่ง โดยปรากฏการณ์สุดแปลกที่ว่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเดือนละ2ครั้ง ก็คือในช่วง 3 วันก่อนและหลังพระจันทร์เต็มดวง ส่วนอีกช่วงก็คือช่วงจันทร์ดับ และในช่วงฤดูฝนโพโลโลกาก็จะมีพลังมากเป็นพิเศษ และเมื่อสถานที่แห่งนี้มีคลื่นลูกใหญ่ แถมคลื่นยังเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่าที่ไหนๆ นักโต้คลื่นมีหรือจะพลาด โดยตามบันทึกนักเล่นเซิร์ฟกลุ่มแรกๆ ที่เข้ามาท้าทายคลื่นโพโลโลกาก็เกิดขึ้นในปี 1997 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักโต้คลื่นจากทั่วโลกก็เดินทางมาผจญภัยในน่านน้ำแห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสายเลย และตามบันทึกการโต้คลื่นที่ไกลที่สุดก็เกิดขึ้นในปี 2003 เมื่อปิกูลูตา ซาลาซา นักโต้คลื่นชาวบราซิล ก็ได้โต้คลื่นโพโลโลกาลูกเดียวไปยาวๆ เป็นระยะทาง 12 กิโลเมตรครึ่ง โดยใช้เวลาไป 37 นาที ลำดับที่ 8 ก้อนเมฆสายรุ้ง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุดแปลกที่เกิดขึ้นบนก้อนเมฆและมันก็พบได้ยากมากๆซะด้วยสิ นี่คือไฟเรนโบว์หรือชื่อแบบไทยๆก็คือสายรุ้งไฟ ซึ่งอันที่จริงแล้วเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไฟ หรือสายรุ้งอย่างชื่อของมันเลยสำหรับชื่อไฟเรนโบว์ก็ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในปี 2006 เมื่อสื่อต่างๆได้ตีพิมพ์ภาพถ่ายปรากฏการณ์แปลกประหลาดพร้อมกับเรียกมันว่าไฟเรนโบว์สำหรับการเกิดไฟเรนโบว์มันก็มีเงื่อนไขหลายข้อเลย แอดขออธิบายอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลย โดยปกติเมฆจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ระดับ และไฟเรนโบว์ก็จะเกิดขึ้นในเมฆระดับบนสุด ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นดิน 20,000 ฟุตขึ้นไปเท่านั้น อย่างที่ 2 แสงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องบนก้อนเมฆจะต้องอยู่เหนือเส้นขอบฟ้าอย่างน้อย 55 องศา อย่างที่ 3 ภายในก้อนเมฆจะต้องมีผลึกน้ำแข็งรูปทรงหกเหลี่ยมและจะต้องเรียงตัวกันอยู่ในมุมที่เหมาะสมโดยผลึกน้ำแข็งเหล่านั้นจะทำหน้าที่คล้ายปริซึมซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆจากนั้นเมื่อเงื่อนไขครบถ้วนและเมื่อแสงอาทิตย์ส่องมากระทบกับก้อนเมฆก็จะทำให้เกิดการหักเหของแสงจนเกิดเป็นสายรุ้งแนวขนานที่งดงามแปลกตาอย่างที่เห็นนี่แหละ ลำดับที่ 7 สายฟ้าแห่งภูเขาไฟ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ถือได้ว่าหาดูได้ยากที่สุดอย่างหนึ่งของโลกนี่คือ Volcanic Lightning ซึ่งก็คือการเกิดพายุและสายฟ้าฟาดบนปากปล่องภูเขาไฟที่กำลังปะทุอย่างรุนแรงปรากฏการณ์นี้จะทำให้คุณเห็นแสงฟ้าผ่าที่เจิดจ้าท่ามกลางกลุ่มหมอกควันสีดำของภูเขาไฟที่กำลังพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสำหรับทฤษฎีเกี่ยวกับการเกิด Volcanic Lightning เหล่านักวิชาการก็อธิบายไว้อย่างนี้นะครับเมื่อภูเขาไฟเกิดการระเบิดก็จะเกิดแรงดันมหาศาลส่งผลให้อนุภาคต่างๆทั้งเศษหินไอน้ำลาวาก้อนน้ำแข็งที่อยู่ภายในกลุ่มเถ้าถ่านเกิดการปะทะและเสียดสีกันจนก่อให้เกิดปฏิกิริยาจากแรงเสียดทานจนเกิดเป็นประจุไฟฟ้าและก่อให้เกิดสนามไฟฟ้าขนาดใหญ่จนสุดท้ายก็กลายเป็นสายฟ้าเหนือปากปล่องภูเขาไฟที่งดงามอลังการสำหรับรายงานเกี่ยวกับ Volcanic Lightning ก็มีบันทึกไว้ประมาณ 200 ครั้งและบันทึกฉบับแรกสุดที่มีการกล่าวถึงปรากฏการณ์สุดพิเศษนี้ก็ต้องย้อนไปเกือบๆ 2,000 ปีโดยในปี 79 เคยมีบันทึกเกี่ยวกับการเกิด Volcanic Lightning บนปากปล่องภูเขาไฟเวซูเวียสในปอมเปอีในเวลาต่อมาภูเขาไฟลูกนี้ก็ได้เกิด Volcanic Lightning อีกหลายครั้งสำหรับภูเขาไฟลูกอื่นๆก็มีการเกิด Volcanic Lightning เช่นกันนะครับอย่างเช่นภูเขาไฟเอยาฟยาลาเยคุตของไอซ์แลนด์ภูเขาไฟซากุระจิมะของญี่ปุ่นและภูเขาไฟเอตนาของอิตาลีแม้ว่าปรากฏการณ์ Volcanic Lightning จะงดงามและน่าอัศจรรย์แต่การลงพื้นที่สำรวจเพื่อศึกษาอย่างใกล้ชิดก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องยากและอันตรายสุดๆ ฉะนั้นการหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิด Volcanic Lightning จึงไม่ใช่เรื่องง่าย ลำดับที่ 6 ทุ่งน้ำแข็งแห่งขุนเขา ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากรูปแบบการก่อตัวของหิมะที่หาพบได้ยาก โดยมันจะมีรูปร่างเป็นแท่งสามเหลี่ยม ทรงสูง เรียวยาว คล้ายใบมีด โดยมากก็จะมีความยาวตั้งแต่ 1 เมตรครึ่งไปจนถึง 2 เมตร นี่คือทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาว ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุดแปลก และจะพบได้ในพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆเท่านั้น อย่างเช่น บนเทือกเขาแอนดิสที่ระดับความสูง 4,000 เมตรขึ้นไป ส่วนชื่อของมันก็ได้มาเพราะทุ่งน้ำแข็งเหล่านี้ดูคล้ายกลุ่มนักบวชที่ใส่หมวกแหลมทรงสูงสีขาว ส่วนสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาวก็มีหลากหลายทฤษฎี แอดขอหยิบเอาทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมาเล่าให้ฟังนะครับ ทฤษฎีที่ 1 ในตอนแรกทุ่งน้ำแข็งที่เห็นก็เป็นเหมือนทุ่งน้ำแข็งอื่นๆ แต่เมื่อแสงอาทิตย์มากระทบก็ทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าการระเหิดขึ้น การระเหิดก็คือการเปลี่ยนรูปจากน้ำแข็งไปเป็นไอน้ำโดยข้ามสถานะการเป็นของเหลวไปเลย ซึ่งในการระเหิดบนทุ่งน้ำแข็งก็ไม่ได้เท่ากันทุกจุด ทำให้จุดที่ระเหิดได้เร็วก็จะค่อยๆยุบตัวลงอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาวในที่สุด ส่วนทฤษฎีที่ 2 ก็คือ เกิดการระเหยที่ไม่เท่ากันบนพื้นน้ำแข็งทำให้เกิดเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ กระจายตัวไปทั่ว และการละลายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นหนามแหลมสุดมหัศจรรย์อย่างที่เห็นนี่แหละ ลำดับที่ 5 วงแหวนนางฟ้า พื้นที่วงกลมลึกลับที่เกิดขึ้นบนพื้นที่เพียง2แห่งบนโลก ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือใครเป็นคนทำ และบางคนก็เชื่อว่ามันอาจเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว นี่คือ Fairy Circle หรือวงแหวนนางฟ้า ปรากฏการณ์สุดแปลก ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่วงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากมายหลายขนาด โดยมากก็จะมีขนาดตั้งแต่ 2 เมตร ไปจนถึง 12 เมตร เมื่อมองดูใกล้ๆ คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นวงกลมที่มีหญ้าล้อมรอบ และภายในวงกลมก็แห้งแล้ง จนไม่มีพืชพันธุ์ใดที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ และเมื่อมองจากมุมสูง คุณก็จะเห็นวงกลมเหล่านี้เพียบเลย และดูยังไงมันก็ไม่เหมือนหลุมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สำหรับสถานที่พบก็ต้องบอกว่า Fairy Circle เกิดขึ้นเฉพาะที่เอามากๆ ตามความรู้ดั้งเดิมก็เชื่อกันว่าวงกลมลึกลับเหล่านี้เกิดขึ้นเฉพาะในทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งบนทะเลทรายนามิบในประเทศนามิเบีย ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปแอฟริกา แต่ในปี 2014 ก็มีรายงานการค้นพบ Fairy Circle นอกเขตแอฟริกาเป็นครั้งแรก ซึ่งจุดที่พบก็จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองนิวแมนในประเทศออสเตรเลีย สำหรับคำถามที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แอดก็คงต้องบอกว่าทุกวันนี้เหล่านักวิชาการก็ยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ และจุดที่น่าสนใจก็คือทำไมปรากฏการณ์ Fairy Circle ถึงเกิดขึ้นบนพื้นที่เพียง2แห่งเท่านั้น และทั้งสองแห่งมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันยังไง ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา ลำดับที่ 4 คลื่นสี่เหลี่ยม ภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุดพิเศษที่เกิดขึ้นจริง นี่คือ Cross Sea หรืออีกชื่อก็คือ Cross Wave คลื่นประหลาดที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นได้ยาก และถึงแม้มันจะดูสวยงามแปลกตา แต่มันก็เต็มไปด้วยอันตราย โดยเฉพาะกับเรือที่แล่นผ่านไปผ่านมา ก็อาจจะถูกคลื่นปะทะจากหลายทิศทางพร้อมกัน ซึ่งก็อาจจะทำให้เรือคว่ำได้เลย สำหรับการเกิด Cross Sea แอดขออธิบายอย่างนี้นะครับ คลื่นรูปสี่เหลี่ยมที่เห็นนี้เกิดจากคลื่นที่มาจาก2ทิศทาง ซึ่งซัดเข้าหาฝั่งพร้อมๆกัน ในมุมที่ตัดกัน โดยคลื่นลูกหนึ่งอาจจะเคลื่อนที่มาจากระยะไกลหลายร้อยหรือหลายพันกิโลเมตร จากนั้นคลื่นลูกที่1ก็มาเจอกับคลื่นที่ชายฝั่ง และเมื่อคลื่น2แห่งมาบรรจบกัน ในมุมที่ถูกต้องก็จะเกิด Cross Sea อย่างที่เห็นนี่แหละ ซึ่งตามทฤษฎีแล้ว Cross Sea สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลก แต่ภาพถ่ายและรายงานการพบ Cross Sea ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ที่เกาะอิลเดเรที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กระแสน้ำจากทะเลสองแห่งมาบรรจบกันพอดี และด้วยสภาพอากาศของทะเลทั้งสองแห่งที่แตกต่างกัน จึงเพิ่มโอกาสการเกิด Cross Sea มากกว่าที่ไหนๆ ลำดับที่ 3 สายฟ้าที่ผ่าขึ้นสู่อวกาศ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่มีโอกาสเกิดขึ้นยากมากๆ ยากขนาดที่ว่าตลอดชีวิตของคนบางคนก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลย นี่คือ Gigantic Jet ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าสุดพิเศษที่มีรูปแบบการผ่าไม่เหมือนกับฟ้าผ่าทั่วๆไป โดยปกติฟ้าจะผ่าลงพื้น หรือไม่ก็ผ่าไปด้านข้าง แต่สำหรับ Gigantic Jet มันกลับผ่าขึ้นสู่อวกาศซะอย่างนั้นสำหรับการเกิดสายฟ้าชนิดนี้ เหล่านักวิชาการก็บอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นเพียง 1,000 ครั้งต่อปีเท่านั้น หากใครนึกภาพไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นยากขนาดไหน แอดอยากจะบอกว่าฟ้าผ่าทั่วๆไปสามารถเกิดขึ้นได้ถึงปีละ 1,000 ล้านครั้งเลยทีเดียว นั่นหมายความว่า Gigantic Jet เกิดขึ้นยากกว่าฟ้าผ่าทั่วๆไป 1 ล้านเท่า ปรากฏการณ์ฟ้าผ่า Gigantic Jet ไม่ได้เกิดยากเพียงอย่างเดียว แต่มันยังมีความรุนแรงกว่าฟ้าผ่าทั่วๆไปมาก จากรายงานการศึกษา Gigantic Jet ที่ทรงพลังที่สุด มันสามารถปลดปล่อยประจุไฟฟ้ามากกว่าฟ้าผ่าฟ้าคะนองทั่วๆไปถึง100 เท่าสำหรับความยาวของสายฟ้า Gigantic Jet ก็เคยมีรายงานว่าพบสายฟ้าที่ยาวถึง 80 กิโลเมตร โดยวัดจากก้อนเมฆพุ่งทะลุขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์สำหรับสาเหตุว่าทำไม Gigantic Jet ถึงพุ่งขึ้นแทนที่จะพุ่งลงหรือพุ่งไปข้างๆ ตอนนี้เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้นะครับ แต่จากการสันนิษฐานก็คาดว่าเกิดจากการอุดตันของประจุไฟฟ้า หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้สายฟ้าหาทางออกแบบปกติไม่ได้ และเหลือทางออกเพียงทางเดียว ก็คือพุ่งขึ้นด้านบน ลำดับที่ 2 พายุแห่งไฟ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เป็นเหมือนไฟจากนรกมันพร้อมที่จะแผดเผาทุกสิ่งที่ขวางทางให้กลายเป็นเถ้าถ่านนี่คือเสาเพลิงหมุนหรือชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการก็จะมีอีก2ชื่อนะครับก็คือไฟปีศาจและอีกชื่อก็คือทอร์นาโดไฟ โดยปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นนี้ก็ถือได้ว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆเนื่องจากจะต้องอยู่ในสภาวะเฉพาะก็คือจะต้องมีเปลวไฟที่ร้อนแรงอุณหภูมิอากาศที่พอเหมาะและมีกระแสลมที่เหมาะสมและเมื่อทุกอย่างพร้อมธรรมชาติก็จะสร้างเสาเพลิงหมุนวนอย่างที่เห็นนี่แหละโดยทั่วไปเสาเพลิงหมุนจะมีความสูงตั้งแต่ 10 เมตรไปจนถึง 50 เมตรและอยู่ได้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นส่วนสาเหตุที่ปรากฏการณ์เสาเพลิงหมุนไม่ค่อยจะถูกพบเห็นสักเท่าไหร่ก็เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีไฟไหม้อย่างรุนแรงอย่างเช่นไฟป่าซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายที่คนทั่วไปไม่ควรเข้าใกล้นั่นเองสำหรับเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเสาเพลิงหมุนก็เกิดขึ้นในปี 1923 เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคันโตประเทศญี่ปุ่นและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองก็ได้เกิดเสาเพลิงหมุนขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วยจนทำให้เกิดเพลิงไหม้เป็นวงกว้างและจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 10,000 คนเลยทีเดียวต่อมาก็มีรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นเสาเพลิงหมุนอยู่หลายครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะพบจากเหตุการณ์ไฟป่า ลำดับที่ 1 เกลียวน้ำแข็งมรณะ ปรากฏการณ์แปลกชวนสยองทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลภายใต้อุณหภูมิที่เย็นจัดนี่คือนิ้วน้ำแข็งหรืออีกชื่อก็คือนิ้วน้ำแข็งมรณะโดยมันจะมีลักษณะคล้ายท่อภายในกลวงส่วนปลายท่อก็จะมีเส้นใยน้ำแข็งจำนวนมากและเมื่อเส้นใยเหล่านั้นไปสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะถูกแช่แข็งซึ่งโดยปกติปรากฏการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เป็นหลักนะครับสำหรับการก่อตัวของนิ้วน้ำแข็งแอดขออธิบายอย่างนี้เริ่มแรกแผ่นน้ำแข็งก็จะก่อตัวขึ้นบนทะเลและแผ่นน้ำแข็งเหล่านั้นก็จะมีรูพรุนอยู่ภายในเป็นจำนวนมากซึ่งภายในรูพรุนก็จะมีน้ำเกลือเต็มไปหมดจากนั้นน้ำเกลือที่หนักกว่าน้ำทะเลก็จะรั่วไหลลงสู่ทะเลในแนวดิ่งต่อมาน้ำเกลือบางส่วนก็จะเริ่มแข็งตัวและก่อตัวเป็นเปลือกน้ำแข็งรูปทรงคล้ายท่อลงสู่เบื้องล่างและทั้งหมดก็คือการเริ่มก่อตัวของนิ้วน้ำแข็งนั่นเองเมื่อเวลาผ่านไปนิ้วน้ำแข็งก็จะค่อยๆงอกลงสู่พื้นทะเลซึ่งโดยมากก็จะกินเวลาหลายชั่วโมงและความน่ากลัวของนิ้วน้ำแข็งมรณะก็คือตอนที่มันสัมผัสพื้นทะเลนี่แหละและเมื่อมันได้สัมผัสพื้นทะเลผลึกน้ำแข็งที่เย็นจัดก็จะขยายตัวออกไปเป็นวงกว้างและมันจะแช่แข็งสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตตลอดเส้นทางที่มันเคลื่อนที่ผ่านจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมสุดสยองที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง